เช้าเช้าสวัสดีครับกวย Channel ครับผม ครับบรรยากาศเช้าเช้าวันนี้ ครับฝนโปรยปลาย
โนสุขังพะรัง
ใส่บาตรตอนเช้านะครับ วิถีชีวิตแบบกุยๆครับ <laughs> บ๊ายบายวะ บ๊ายบาย ใส่บาตรตอนเช้านะครับผม ฝนตกโปรยปลายแล้วมา ครับวันนี้ก็ ช่วยหลวงพี่กับท่าน เข็นรถเข็นนะ ก็ ทุกวันแล้วครับ ช่วยท่าน วันนี้ก็ ให้ทุกท่านชมบรรยากาศนะฮะของ อากาศเช้าๆนะครับของ หมู่บ้านช้างของเรานะครับ กับกวย Channel นะครับ ช่องใหม่ครับ
วุฒาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุ
โนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขังพะรัง
พระ
ต่อครับ <laughs> เช้าๆนะครับเย็นสบายครับวันนี้ โปรยปลายลงมานิดเดียว นะ
แกสั่งมันเกิดคน
<laughs>
คนเป็นคนครับ
มันเกิดมา
เกิดมาสร้าง
มันเกิดมาสร้าง นะฮะ
เอาเลย
เจ้าของช่อง
ตัวเจียงครับผม
กุยเจียงใช่ไหม
ครับผมตัวเจียง
ฝากช่องทางนี้หน่อย
ก็
กุย Channel <laughs>
ฝากช่อง เอ็ม ซี
กุย Channel ครับ เอ็ม ซี หายแล้ว กุย Channel นะครับผม
มาใหม่
มาใหม่มาใหม่ครับ
ใหม่ๆ
มาใหม่ๆเลยสดๆร้อนๆเลย
อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปเมสมิสันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนาตโสยะธามณิโชติระโสยะถา
สีริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ
วุฒาปจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฏันติอายุวันโน
นะ
สุขัง
สุขังพะ
ช้างก็จะผูกอยู่ใน
พะ
หลังบ้านครับ ใส่บาตรกันครับ
ครับผม
<laughs> ครับ อันนี้จุ๊บแจงครับ น้องจุ๊บแจงนะครับอยู่ในโรงช้าง อยู่ในบ้านละ เดินต่อครับผม อีกประมาณครึ่งกิโลครับถึงวัดครับ นี่ครับคุณตารออยู่หน้าบ้านครับ <laughs> อ่ะ จุดมุ่งหมายต่อไปครับ
ไลฟ์สดได้ไหมมึง ไลฟ์สดได้บ่ เออลืมหวีผมเนี่ย
<laughs>
หลวงพี่บอกคือเท่ลืม
เออ หลวงพี่นี่เฮ็ดให้ญาติโยมตกใจเลย
เนาะ
จะได้
มาแล้ว
ตังปฏิตังสุมังคิปเมนะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนาระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สีริสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพะรัง
วุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
ไปต่อครับ
ผมเลยบ่
ต่อครับเดี๋ยวจะถึงแล้วครับ ถึงวัดแล้ว นะครับให้เห็นถึงบรรยากาศ ของเช้าๆนะครับของชุมชน ชาวกวยบ้านช้างนะครับตากลาง ก็ติดตามกันได้นะครับ ช่องกวย Channel นะครับ เก็บภาพบรรยากาศเกี่ยวกับวิถีชีวิต ของกวยกวยของเรานะครับชาติพันธุ์กวยแต่ว่าสวย กุยก็ได้นะครับ
นี่ต้องไหนเนี่ย
สั่น สั่นไปหน่อยนะครับ
นี่หนุ่มสุรินทร์ใช่ไหม
หนุ่มสุรินทร์
ลินมะมันไม่คือ
บ่คือจะ
คือจังได ต้องสร้างอยู่ก็ก็ทำความสะอาด
อืม
ที่เขาก็โทรมาว่าแต่ลูกสาวแหละ
นี่ เจ้าของสั่ง
เขาสร้างว่าเราให้ลูกเคยมาแต่ญี่ปุ่นปีใหม่
อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะ สะมิชฌันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สีริสเนจัง
วุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะ
ปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพะลัง
ตั้งระจุมมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปว่าคือ
<laughs>
ตั้ง
ตอนเช้า ตู้ส่งนักเรียนนะครับเช้าแล้ว ตอนเช้าๆบิณฑบาตนะครับ พ่อแม่พี่น้องก็เริ่ม ส่งลูกไปโรงเรียนเสร็จแล้วก็หนูนะฮะ ไปไร่ไปนากันครับผมหาทางเข้าวัดนะฮะ วัดแจ้งของเราครับวัดแจ้งสว่างบ้านตะกลางครับผม วัดประจำหมู่บ้านช้างนะครับ ตอนนี้กำลังสร้างโบสถ์อยู่เลยครับ
ต้องให้เจ้าได้ไม่ตัดนี่ยังมีจริง
ค่ะ
เป็นสูตร
อึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าจะถ่ายวิดีโอ <laughs> ขึ้นมาบนวัดนะครับ <laughs> หลวงพี่เอื้อมา มันมาก่อนแล้ว ไม่ออกไม่ออกครับ คุณแม่
ยิ้มหน่อยไม่ออกยิ้มหน่อย
คุณแม่ <laughs> รับต่อ ครับผม ก็ เสร็จภารกิจในช่วงเช้าครับของการ บิณฑบาตนะครับ ของ หลวงพี่ครับนี่ก็เป็นข้าวนะครับ ผมก็อย่าลืมกด ไลค์กดถูกใจแล้วก็กดติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับผมอ่า อ่าเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม